อ๋อนี่ไงอันนี้อาจจะเป็นยอดรวมเลย
ค่ะ
แบบ คือรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างเหมือนความจำสั้นไปเพราะว่าน้องเพิ่งจะถูกผ่า ใช่ค่ะ
ให้เปลี่ยนที่
ยังไงก็ขอบพระคุณมากจริงๆค่ะ
ร้องห้ามด้วยนะ พี่ป๊อปหนังสือรับรองห้ามพี่ป๊อปป่ะ
อยู่ดีมันก็ออกมา
พีทมองมา ครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ครูก็เป็นครู
จ้ะ
เกษียณได้แล้ว5 ปีแล้ว
ทุนการศึกษาจ้ะ ได้รับ ไม่เห็น
มัน อายุ12 13เนี่ย แล้วมาเป็นได้น้อย
ป.5 ค่ะป.4 ค่ะ
เขาขอมา
จริงๆแกก็จะเข้านี้แหละแต่น้อง
เราก็กะว่ามัธยมแล้ว
น้องก็ยังว่านะ
ตอนที่เขาเป็นตอนสวรรค์เขาก็ส่งไปแล้ว ทำไม่ได้ถ้าทำตาม
เขากลัวว่าเด็กยังอายุยังน้อยอยู่
คีโมไปสองผ่าสอง
รู้ทันมันก็ไม่ตายง่ายๆครับ
เหมือนกับว่าเรา
อามา
พอที่จะพาเขาไปหานะ เราก็เหมือนเราหมดความ
เดินได้ปกติมันก็หาย
จะเป็นบ้าง
ใช่ครับ
อ๋อนี่เป็นจุดที่แบบผ่าใช่ไหมลูก
ครับ
ผ่าตรงนี้เลยเหรอลองชี้หน่อยดิลูก
เนี่ยครับไปทางนี้ครับ
อ๋อผ่าตรงนี้แต่ผมมันบังแล้วเนาะ
ครับ
อ๋อตรงนี้นะ
จะมีรอยอยู่ครับ
ใช่ครับค่ากินเยอะ ค่ารักษาไม่เสียแต่ค่า
น้องพีทครับเวลาที่มันเริ่มมีอาการเนี่ยมันจะมีอาการเริ่มต้นยังไงลูก
แขนชาเท้าชาครับแล้วก็ปวดหัวครับ
ปวดหัว แล้วช่วงตั้งแต่ผ่าตัดมานี่เป็นบ่อยไหม
เริ่มไม่เป็นแล้วครับ
แล้วก่อนหน้าที่จะผ่าตัดนี่อาการมันเป็นไงลูก
ปวดหัว ปวดหัวไม่ค่อยมากครับแต่ว่าแขนชาเท้าชา จนขยับไม่ได้ครับ
เห็นบอกเดินลากไปกับพื้นเลยใช่ไหม
ครับ
พอไปผ่าตัดแล้วเจ็บไหมลูก
เจ็บอยู่ครับ
เห็นบอกว่าเวลาคุยไปคุยมาแล้วเราจำนู่นจำนี่ไม่ค่อยได้มันลืมหรือว่าไงลูก
มันลืมครับ
ลืมนะ อยู่ๆคุยกับเพื่อนคุยกับน้องอะไรเงี้ยลืมเลย
ครับ
ตอนนี้มีคนช่วยเหลือเรามีเงินบริจาคโอนเข้ามาก้อนหนึ่งละ เรา อยากจะบอกอะไรกับคนช่วยเหลือเราครับลูก
ก็ ขอบคุณคนที่ช่วยเหลือมากๆครับ
แล้วถ้าหายแล้วเราจะ ตั้งใจเรียนหรือว่าเราจะช่วยแม่ช่วยน้องอะไรทำยังไงลูก
ก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
นะครับ จากนี้ไปก็คือเราก็จะรอไปหาหมอเนาะ
ครับ
เด็กๆทั้ง3คนตอนนี้มีผู้ใจบุญทั่วประเทศช่วยเหลือเรารู้สึกยังไงลูก
ขอบคุณผู้ใจบุญค่ะ
ผู้ใจบุญที่ช่วยเหลือครับ
หลังจากนี้ก็คือตั้งใจเรียนไหม
ตั้งใจเรียนค่ะ
แล้ว ถ้าโตขึ้นเนี่ยอยากเป็นอะไรกันบ้างเนี่ยลูก
อยากเป็นหมอ
เป็นพยาบาล
อยากเป็นหมออยากเป็นพยาบาลน้องพี่อยากเป็นอะไรลูก
เป็นทหารครับ
เป็นทหาร ยังไงก็ตั้งใจเรียนนะลูก
ครับ
ค่ะ
เงินก็เกือบล้านละตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างอยากจะขอบคุณคนที่ใจบุญช่วยเหลือลูกเรายังไงบ้างพี่
ก็อยากขอบคุณคนไทยที่มีความช่วยเหลือและก็ ยังได้ช่วยชีวิตของลูก วันนี้แม่ดีใจมาก คือปลื้มใจที่สุดในชีวิตไม่ขออะไร ขอแค่ให้ได้ช่วยเหลือชีวิตของลูก ความรู้สึกลึกๆข้างในของแม่ ขอบคุณคนไทยทุกคนที่ยังมีจิตใจเมตตาและศรัทธากับลูกแม่ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ยอดเงินเกือบ1 ล้านละ เราอยากได้มากกว่านี้ไหมหรือเราอยากจะปิดแล้ว
ก็แล้วแต่ที่จะศรัทธาจ้ะแล้วแต่ความเห็นจ้ะ คืออย่างแม่ก็ไม่รู้หนังสือแล้วแม่ก็ไม่รู้อะไรที่แบบว่า แม่จะต้องยังไงอะจ้ะ ก็แล้วแต่ที่จะศรัทธาแล้วแต่ที่จะช่วยเหลือจ้ะ
หลังจากที่ออกข่าวไปแล้วตลอดทั้งวันวันนี้มีหน่วยงานเข้ามามีคนเอาของมาให้ด้วยดีใจไหม
ดีใจมากค่ะดีใจที่ลูกจะไม่ต้องอดจ้ะ ดีใจจริงๆจ้ะ
จากนี้ต่อไปก็จะได้กินของดีๆแล้วนะพี่
จ้ะ
ของหมดอายุก็คงไม่ไปกินแล้วเนาะ
จ้ะ
พูดทีไรก็จะร้องไห้
มันอยู่ในใจลึกๆเนาะ มันอดไม่ได้ใช่
ชีวิตมัน
ทุกคืนนี้นอนก็ร้องไห้นะ เราคิดเสมอว่าเราจะทำยังไงเราจะช่วยลูกเราให้ได้อะ แต่มองไม่เห็นทาง จ้ะ
คือวันนี้เหมือนฝันเป็นจริงด้วยแรงอธิษฐานนะ
จ้ะ พอมาถึงวันนี้เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ 3-4 แม่ลูกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่จ้ะ จากที่ลำบากอดมื้อกินมื้อ แต่ลูกวันนี้ลูกก็มีกินมีอยู่คือมีคนใจดีเอาข้าวสารเอาอะไรมาบริจาคให้ ดีใจที่สุดแต่วันเนี้ย
ตอนนี้ความคืบหน้าเป็นไงบ้างครับผู้ใหญ่รู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อตั้งแต่ประมาณ1 ทุ่มเมื่อวานนะจ๊ะก็มีคนโทรเข้ามาเยอะเยอะมากเลย บางทีก็รับสายไม่ทันบ้างทันบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะคะค่ะรู้สึกดีใจที่ เมืองไทยเรายังมีคนใจบุญ ที่ยังอุตส่าห์ที่จะช่วยเหลือกัน ค่ะ ยอดณวันนี้เมื่อประมาณบ่ายสองได้ถึง 860,000 กว่าบาทแล้วค่ะก็ขอขอบคุณแทนน้อง สายฝนพึ่งติ๋มด้วยนะคะแล้วก็ครอบครัว ที่ ได้ช่วยเหลือเขาให้เขามีโอกาสได้ นำลูกไปรักษาที่โรงพยาบาลจุฬา ค่ะก็ผู้ใหญ่ก็ได้ช่วยเหลือเข้ามาตั้งแต่ต้นแล้ว เรื่องที่ดินและเรื่องบ้านที่อยู่อาศัย ก็จะขอประสานงานช่วยเหลือเขาให้ถึงที่สุดค่ะเงินของท่านทุกบาททุกสตางค์ขอสัญญากับ ชาวไทยทุกคนนะคะที่ได้ช่วยเหลือเงินทุกบาททุกสตางค์ผู้ใหญ่จะทำด้วยความซื่อตรงและซื่อสัตย์ค่ะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ